ที่หนูมาเรียนสาขานี้เนี่ยเพราะว่าหนูคิดว่าหนูชอบเที่ยวหนูก็เลยเลือกเข้าสาขานี้ค่ะ แต่พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยหนูก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ที่บ้านหนูอยากให้หนูเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ ก็เลยให้แบบให้หนูมาเรียนการท่องเที่ยว ที่บ้านหนูชอบเที่ยวด้วย
ตอนแรกเข้าใจว่าสาขาการท่องเที่ยวก็ต้องชอบเที่ยวค่ะ ก็เลยเลือกเรียนสาขานี้ แต่ว่าพอได้เรียนสาขานี้เราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่านั้นค่ะ
หนูชอบวิชานันทนาการค่ะ เพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยมันได้ผ่อนคลาย แล้วก็มีกิจกรรมเล่นเกมเยอะค่ะ เวลาเรียนเนี่ยมันไม่รู้สึกเครียดเลยค่ะ
เป็นวิชานันทนาการค่ะ เป็นวิชาที่แบบว่าเกี่ยวกับการเล่นเกมค่ะ เป็นการเล่นเกมในห้องการผ่อนคลายในห้องเรียน อย่างแรกเลยนะคะคือการ entertain ค่ะ คือเราต้องได้รู้จักแบบว่าการเล่นสนุกในห้องเป็นยังไง แล้วคือเราแบบเล่นกับเพื่อนเข้ากับเพื่อนได้ไหมแล้วก็สามารถแบบไปบนทัวร์เราสามารถเข้ากับลูกค้าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นไกด์เนี่ยเราจะต้องบริการลูกทัวร์ถูกไหมคะ แล้วพอเราบริการลูกทัวร์เนี่ยเราก็ต้องมีการ entertain แล้วก็ทำให้ลูกทัวร์เนี่ยมีความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชานันทนาการเนี่ยก็เป็นวิชาที่สอนให้เรารู้จักกับการทำให้ลูกทัวร์เนี่ยมีความสนุกค่ะ
ส่วนตัวหนูชอบหลาย ๆ วิชาค่ะ รู้สึกว่าเรียนได้สบาย ๆ ไม่เครียดค่ะ
ก็มีหลายวิชาเลยค่ะ อย่างมาตรฐานการท่องเที่ยวเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนให้เรารู้จักกับมาตรฐานในการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็เวลาเราไปออกทัวร์เนี่ยเราต้องทำตัวยังไง บริการลูกค้ายังไง กิริยามารยาท การแต่งกาย หรือว่าบุคลิกภาพค่ะ
โรงแรม ร้านอาหาร ทัวร์รวมไปถึงตัวไกด์หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ อาจารย์สอนค่อนข้างที่จะเข้าใจค่ะ แล้วก็เป็นกันเอง รู้สึกว่าเรียนแล้วเราไม่อึดอัดค่ะ
อาจารย์เป็นกันเองมากค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีความเข้าใจเด็กมากค่ะ แล้วก็เวลาคุยกับอาจารย์เนี่ยพูดคุยเนี่ยแล้วก็มีความคิดที่ตรงกันค่ะ แล้วก็สามารถสื่อสารกับอาจารย์ได้อย่างเข้าใจค่ะ
อาจารย์สอนแบบน่ารักมากแบบเป็นคนแบบเป็นกันเองอ่ะคือเรียนสนุกค่ะ คือไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ สอนแบบสบายๆค่ะ คือไม่ได้แบบว่าเครียดมาก คือเราจะมีแบบว่าเน้นการเรียนแล้วก็เน้นปฏิบัติด้วยค่ะ อยู่ในคาบก็แบบชิลดีค่ะ ตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เราก็จะได้ไปแบบไปออกทริปกันในปีที่ 2 ค่ะ ก็จะได้เป็น one day trip ที่หนูไปหนูได้ไปอยุธยาค่ะ ก็จะได้ไปดูแบบว่าเขาเที่ยวแบบว่าไกด์เขาทำหน้าที่อะไรยังไงก็สนุกดีค่ะ
มีได้ไปทัศนศึกษาค่ะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ค่ะตอนหนูไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ อาจารย์ก็พาไปพิพิธภัณฑ์ที่สนามบินค่ะ แล้วก็พาไปรู้จักว่าไฟล์บินเป็นยังไง เลขไฟล์บินเป็นยังไง
เราก็จะมีการเรียนนอกห้องเรียนบ้าง เช่นการออกไป field trip การจัดกิจกรรมนันทนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มีกิจกรรมหลายอย่างเลย field trip ก็ไปที่จันทบุรีมาค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาได้ศึกษาเองทำเองเลยนะคะว่าโอเค คนนี้แบ่งหน้าที่คนนี้เป็นไกด์กลาง คนนี้เป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ใช่ อาจารย์เขาก็จะแค่เป็นที่ปรึกษาให้เฉยๆ แต่ว่านักเรียนก็ลงมือทำเองเลยค่ะ เราได้ฝึกทำไปในตัวเลย พอเวลาหนูได้ไปทำงานจริงๆเนี่ยหนูก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ ท่องเที่ยวที่เทคโนหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างที่จะเรียนแล้วหนู happy เรียนแล้วแบบไม่เครียดรวมทั้งตัววิชาที่เรียนด้วยแล้วก็ตัวอาจารย์ที่สอนด้วยหนูรู้สึกว่าเราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าไม่อึดอัดแล้วเราก็ชอบซึ่งในชลบุรีอย่างที่บ้านหนูอยู่แถวนี้เนี่ยหนูก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีทุกวิทยาลัยที่มีสาขาการท่องเที่ยวค่ะ ให้พูดในความเป็นจริงก็คือกิจกรรมเราได้ทำกิจกรรมจริงๆเวลาเราทำหรือว่าลงมือทำอะไรเงี้ยเราได้ลงมือปฏิบัติเราไม่ได้แบบว่าเรียนอยู่ในแค่ในห้องเรียนหรือว่าเรียนเป็นทฤษฎีเวลาเราทำอะไรเราได้ลงมือทำจริงๆจากอาจารย์หรือว่า คนที่เขาจบมาจากด้านนี้จริงๆพอเรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าในนั้นมันมีอะไรมากกว่าการเดินทางค่ะ
เป็นไงบ้างกับการดูงานที่โรงแรม Holiday Inn วันนี้
ค่ะก็โอเคดีค่ะไม่เคยมาเลย
เป็นไง แล้วเรียน
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
สนใจทำงานโรงแรมไหม
สนใจค่ะ
สนใจ
ต่อไปนะคะจะเป็นการพับผ้า napkin นะคะในรูปแบบของ Bird of Paradise ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำค็อกเทลนะคะแน่นอนว่าเด็กสาขาท่องเที่ยวถ้าหากมาเรียนที่ Techno-Chon แล้วเนี่ยจะต้องได้ปฏิบัติการชงค็อกเทลเป็นทุกคน
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็แบบเดินมาแบบในชุมชนแล้วก็คือแบบวิวดีมากแล้วก็มีสถานที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ
เราได้เห็นน้ำตกแบบนี้มา2-3ที่แล้วคือปีนังเกาะช้างและสี่พระยานะคะ